ก็สวัสดีครับ วันนี้ผสมอีกหนึ่งคู่นะครับวันนี้พ่อชื่อไอ้หำเมียชื่อ อีนางนะครับ แม่นี้สายเป้งป้างนะครับ เดิมในอีแม่เนี่ยมันอยู่ที่หกโลนะครับ พอดี ล่าสุดตอนนั้นที่ชั่งมันเหลืออยู่ห้า ห้าโลเจ็ดห้าโลแปดครับ แล้วก็ออกลูกไปตอนนี้พักมาตอนนี้เหลือประมาณห้าโล กว่าๆครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงห้าโลครึ่งครับแล้วก็ สามประมาณห้าโลสามห้าโลสี่ครับตอนนี้ ตอนนั้นออกลูกมาตกมาห้าโลสองครับ ตอนนี้พักขึ้นไปน้ำหนักเริ่มดีขึ้นแล้วครับ ไอ้เจ้าผู้ตัวนี้ก็เดิมสี่โลกว่าครับ ตอนนี้ก็น่าจะสี่โลนิดๆครับ เพราะเพิ่งเริ่มจับผสมตัวเมียไปด้วยครับ เวลามันติดสัตว์มันก็จะไม่ค่อยกินด้วย มันก็เลยดู ไอ้นี่ลงมาหน่อย ซูบลงมาหน่อยครับ ปกติมันจะ อ้วนกว่านี้ครับ ตอนที่แบบมันพักเต็มที่พักสมบูรณ์เต็มที่ครับ เห็นรอยที่หลังไหมครับแล้วขาวๆรอยโดนแง้มไปหน่อย
แม่ห้าโลแปดพ่อสี่โลครึ่ง
ดูครับ ดูเทียบมือกับมือผม
แม่ห้าโล
บอกแล้ว
ตัวผู้พ่อกี่โล ตัวผู้ ตัวผู้
สี่กว่า
ฮะ
สี่กว่า โทรศัพท์เมมเต็มครับ แต่วันนี้มันถ่ายได้หน่อยเดียว ถ่ายได้แค่สามนาทีครับนี่สองนาทีกว่าพวกเตือนใหญ่ครับ ยังไม่ได้ไล่ลบเลยครับ ก็เวลาผสมก็ดูตัวเมียยอมไม่ยอมครับ ถ้าตัวเมียยอมก็โอเคครับ เวลาผสมติดไม่ติดเขาจะสะดุ้งสะดุ้งครับ ถ้าผสมเสร็จตัวเมียตัวผู้เขาจะเลีย ของตัวเองนะครับ ก็สวัสดีครับ